เฮ้ย อุ้ยน้ำตาจะไหลอุ้ยเราไม่เคยได้ secret เลยอ่ะ เราไม่เคยได้เลยสักตัวเดียวอ่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือสารพัดแกะ ทุกคนคิดว่าเจ้าน้องตัวอ้วนสีเหลืองหน้าตากวนๆแบบนี้เป็นตัวอะไรคะ เป็นเป็ด เป็นนก หรือว่าเป็นลูกเจี๊ยบ แต่ก่อนที่จะไปฟังเฉลย ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแกะด้วยนะคะ ถ้าพูดถึงเจ้าน้องตัวนี้นะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักน้องจากสติกเกอร์ไลน์ค่ะ เพราะว่าน้องเนี่ยแจ้งเกิดในช่องทางนั้นนะคะ เรียกได้ว่าฮอตฮิตติดกระแสมากเลยทุกคน เราสังเกตจากคนใกล้ตัวเราเนี่ย หลายคนก็โหลดมาใช้ แล้วเราเองเนี่ยนะคะ ในฐานะแฟนคลับเนี่ยก็โหลดน้องแทบจะทุกเวอร์ชั่นมาใช้เหมือนกันนะ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องนะคะมีชื่อว่า WarbieYama แล้วก็เป็นผลงานของศิลปินคนไทยที่ชื่อว่าพี่อรุตตันตะศิรินค่ะ วัยเด็กของพี่อรุตนะคะ เขาก็ชื่นชอบการวาดรูปมากนะคะเขามักที่จะวาดรูปตรงมุมกระดาษของหนังสือนะคะ แล้วก็นำมากรีดจนกลายเป็นภาพเคลื่อนไหว ซึ่งนั่นก็คือการทำแอนิเมชันนั่นแหละทุกคน พี่อรุณนะคะ เขาก็รู้ตัวว่าชื่นชอบในเส้นทางการวาดรูปการทำแอนิเมชันมากนะคะ หลังจากเรียนจบเนี่ยเขาก็ได้ทำงานเป็น animator นะคะ อยู่เกือบ สอง ปีเลย แล้วก็ได้ตัดสินใจครั้งใหญ่นะคะ ในการไปเรียนต่อปริญญาโทนะคะ ด้านแอนิเมชันโดยตรงที่สหรัฐอเมริกาเลยค่ะ และนั่นนะคะก็คือจุดเริ่มต้นของน้อง WarbieYama character อ้วนๆนะคะ สีเหลืองหน้าตากวนๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งเจ้า Warbie นะคะก็เป็นตัวละครเอกในแอนิเมชันเรื่องชีสค่ะ ซึ่งเป็นผลงาน thesis ของพี่อรุณเป็น character ที่ได้มาจากความทรงจำในวัยเด็กค่ะ ที่พี่อรุณเนี่ยเคยช่วยเหลือนกตัวหนึ่งที่บินมาชนกระจกที่บ้านค่ะ แล้วก็ได้ดูแลนะคะ แล้วก็รักษาจนเจ้านกตัวนั้นเนี่ยหายเป็นปกติแล้วก็ปล่อยมันไปค่ะ พี่อรุณเนี่ยทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนะคะ ในการสร้างน้องขึ้นมาทำให้น้องเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนเลยค่ะ และตอนนี้เจ้า WarbieYama นะคะ ก็ได้มีนิทรรศการเดี่ยวเป็นของตัวเองครั้งแรกในประเทศไทยด้วยค่ะ นิทรรศการนี้นะคะมีชื่อว่า It's Me Warbie The Inside World of WarbieYama ค่ะ จัดขึ้นที่ River City นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ค่ะ ใครที่อยากจะไปสัมผัสความน่ารักของน้องนะต้องรีบไปนะคะ เพราะว่าใกล้จะหมดเวลาแล้วค่ะ ในนิทรรศการนี้นะคะ เราก็จะได้ทำความรู้จักกับเจ้า Warbie ให้มากขึ้นนะคะ และสิ่งที่เราได้รู้จากในงานก็คือเจ้าน้องตัวนี้เนี่ยที่เราคิดว่าเป็นเจี๊ยบมาตลอดนะ ทุกคนดูหน้าตาดิ ดูปีกดู ดูขาดิความเป็นจริงแล้วก็คือน้องไม่ใช่เจี๊ยบน้องไม่ใช่ลูกไก่นะคะแต่น้องเป็นนกที่มาจากโลกอันลึกลับนั่นเองค่ะทุกคนและนอกจากนั้นนะคะในงานเนี่ยเราก็จะได้ทำความรู้จักกับตัวละครอื่นๆในโลกของเจ้า Warbie อีกนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณลุงยามะนะคะที่เป็นคุณลุงท่าทางใจดีนะคะแล้วก็เป็นคนเดียวที่รู้ความลับของเจ้า Warbie ด้วยว่ามาจากมิติอันลึกลับค่ะนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีฟีบี้เจ้านกสีชมพูนะคะที่มีนิสัยร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสมากเลยนะคะที่ตาม Warbie มาจากมิติอันลึกลับเช่นเดียวกันค่ะเรานะคะในฐานะแฟนคลับต้องบอกว่าเราจิ้นคู่นี้มากๆเลยทุกคนเพราะเขาเป็นนกที่เหมาะสมกันมากๆเลยนะคะอยากจะให้ได้เป็นแฟนกันนะคะนอกจากนั้นก็ยังมีคุณป้ามะลินะคะน้องหมาที่ชื่อว่าแบมบูแล้วก็มีเด็กชายที่หน้าตาดูกวนๆนิสัยเกเรเกเรหน่อยแต่ก็มีมุมอ่อนโยนอย่างน้องชูชูนั่นเองค่ะถึงเวลาของพระเอกของเราในวันนี้แล้วนะคะทุกคนนั่นก็คือการแกะกล่อง WarbieYama ในซีรีส์ที่ชื่อว่า Food Series นั่นเองค่ะแต่จริงๆต้องบอกว่าเซตนี้เราเห็นก่อนหน้านี้แล้วนะแต่เราไม่รู้ว่าเราจะกดสั่งน้องมาที่ไทยยังไงเนาะพอดีเลยมีนิทรรศการนะคะเราก็เลยได้ทักเพจไปนะคะแล้วก็จองน้องแล้วก็ได้ครอบครองน้องในที่สุดค่ะต้องบอกว่าเซตเนี้ยของแท้แน่นอนค่ะ เซตนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด แปด ตัวนะคะ แล้วก็มี Secret หนึ่ง ตัวแต่กล่องนี้มี เก้า ตัวแสดงว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ Secret เนี่ยเราก็จะได้ตัวซ้ำไป หนึ่ง ตัวนะทุกคน และสิ่งที่เราชอบมากที่สุดบน packaging นี้ก็คือเจ้าน้องอ้วนตัวนี้ทุกคน แต่ต้องเป็นมุมนี้เนาะก็จะเห็นชัดมากกว่านะคะ ก็คือที่เป็น Warbie อยู่ในถุงข้าวเกรียบกุ้งนั่นเองข้าวเกรียบกุ้งเนี้ยมันอยู่ในแอนิเมชันเรื่องชีสด้วยนะทุกคนก็คือเจ้า Warbie อ่ะมันชอบกินมากอ่ะใครที่ยังไม่ได้ไปดูแอนิเมชันเนี้ยต้องไปดูนะเพราะว่ามันน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน การที่เขาแปะสกอตเทปมาแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกแบบอยากจะให้เป็นการ seal มากกว่านะ เพราะเวลาที่ seal มาแล้วแกะมันฟินมากกว่านะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าค่ะ มาดูกันนะว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ อ่า นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด เก้า กล่องนะคะ แล้วก็กล่องของน้องแต่ละกล่องเนี่ยก็จะมีน้อง WarbieYama นะคะอยู่ที่หัวแล้วก็ข้าวเกรียบกุ้งนะคะ เราคิดว่าน่าจะเป็น signature ของน้องนะคะ แล้วก็เป็นตัวละครต่างๆของซีรีส์นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในเลยดีกว่านะคะ เราจะได้ตัวไหนนะ อุ้ย ถุงนี้ทำดีนะทุกคนแบบตรงธีมอะเราดูการ์ดก่อน ตัวแรกที่ได้ก็คือพุดดิ้งนะคะเรามาดูที่การ์ดก่อนก่อนนะทุกคนก็จะมีชื่อซีรีส์เนาะแล้วก็จะเป็นชื่อตัวที่เราได้นะ ตัวนี้ตัวแรกของเราก็จะเป็นน้องพุดดิ้งนะคะ ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับ WarbieYama เลย ซึ่งก็เป็นตัวนี้เลยนะทุกคนเหมือนกัน คือเป็นท่า signature ของเขาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ข้างในนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะเป็น อุ้ยอ้วนมากทุกคน ทุกคนดูดิ ก็คือเป็นเจ้า Warbie นะคะ นั่งทับพุดดิ้งอยู่เลยอะ่ะ เออ แล้วก็มีช้อนด้วยนะคะ ที่ตรงด้านล่างเนี่ยก็จะมีการเขียนว่าเออเป็นลิขสิทธิ์ของใครนะคะ เพื่อให้ว่าเออนี่เป็นของแท้นะ อุ้ยทุกคนดูขาน้องดิ อ่า นี่ก็คือตัวแรกของเรานะคะ กับน้องพุดดิ้งค่ะ ต่อกันที่กล่องที่สองนะคะ จริงๆทุกการแกะของเราอ่ะเราก็หวังว่าเราจะได้ secret นะทุกคน เราพูดทุกคลิปเลยนะคะ ตั้งแต่ทำมาแต่ว่าถ้าใครที่ดูเรามาตั้งแต่คลิปแรกก็คือเรายังไม่เคยได้ secret เลยนะคะ จากการที่ซื้อยกกล่องแบบนี้เราก็หวังว่าเจ้านกเหลืองนะคะ ที่เราเป็นแฟนคลับมาเนิ่นนานเนี่ยจะให้พรเรานะทุกคน ให้เราได้ secret สักครั้งหนึ่งนะคะ ได้เป็นซูชิค่ะ เดี๋ยวมาดูกันที่ข้างในนะ อืมอุ้ยเฮ้ย อันนี้น่ารักมาก เหมือนกับเจ้า Warbie มันเป็นหน้าของซูชินะทุกคน แล้วก็พันด้วยสาหร่าย แล้วก็มีไข่กุ้งมาแปะนิดๆข้างบนน่ะ ตัวนี้เนี่ยมันทำให้เรานึกถึงคำพูดของ life coach ชื่อดังท่านหนึ่งนะ จากเรื่องกูเดทามะ ที่บอกว่าคุณน่ะโดนเอาบรรทัดฐานทางสังคมมารัดไว้นะคะ ที่เรียกว่าสาหร่ายนั่นเองทุกคน แสดงว่าเจ้าน้องตัวนี้มันทำให้เรานึกถึงการเป็นไข่หวานเนาะที่โปะอยู่บนข้าวเนาะ แล้วก็มีไข่หวาน แล้วก็ถูกรัดด้วยสาหร่าย แล้วก็ยังมีขี้มูกโป่งออกมาอีกอะ่ะ เออ ตัวนี้เราชอบมากๆเลยค่ะ อีกเหตุผลหนึ่งอ่ะที่เราคิดว่าซีรีส์เนี้ยมันทำเป็น food series อ่ะ เพราะว่าเจ้า Warbie นะคะ character ของน้องเนี่ยเป็นตัวที่แบบเหมือนมีนิสัยที่รักการกินมากๆเลยนะ แล้วเขาก็น่าจะหยิบเอานิสัยเนี้ยมาทำเป็นกล่องสุ่มนั่นเองเนาะ มาต่อกันที่กล่องที่สามกันเลยดีกว่าค่ะ เป็นตัวนี้ก็คือบาร์บีคิวนั่นเองนะคะ ยังไม่ได้ secret ค่ะ มาดูตัวนี้ อุ้ยทำไมมันน่ารักขนาดนี้ เราชอบ detail เล็กๆของเขามากเลยนะ คือการที่แบบมีคิ้วเล็กๆ มีขยิบตาแบบนี้ แล้วก็มือถือไส้กรอกอะ ทุกคนชอบกินไส้กรอกนี่ปะมันเป็นไส้กรอกแบบที่ต้องเอาไปปิ้งอะ มันก็จะแบบเหมือนเป็นหนังไก่กรอบอะไรเงี้ย พอกินแล้วแบบ texture มันก็ดีกว่าไส้กรอกทั่วๆไปเนาะ แล้วก็มีลูกชิ้น แล้วก็มีเตาด้วย สังเกตที่มือน่าจะเป็นการถือแบบเครื่องปรุงอะไรอย่างนี้บ้าง เหมือนปรุงไส้กรอกเนาะ ก็นั่งอยู่บนเสื่อนะคะ ตัวนี้ก็น่ารักนะ ตัวนี้ก็ทำออกมาดีเหมือนกันค่ะ สำหรับตัวที่สี่ของเรานะคะ ตอนที่เราถ่ายกันเนี่ย ตากล้องดันลืมอัดเสียงไว้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าน้องคัพนูโดหรือว่าน้องมาม่าคัพนั่นเองค่ะ เฮ้ยทุกคนดู detail ตรงนี้ดิเราชอบมากๆเลยนะก็คือฝาปิดมาม่าครับอะทุกคนมันเผยอเปิดขึ้นมาอย่างเงี้ยเหมือนเรากำลังกินมาม่าจริงๆเพราะเวลาเรากินมาม่าเนาะบางทีเราก็ไม่ได้เอาฝาออกทั้งหมดอะแต่เราก็แบบเปิดแค่ครึ่งนึงอย่างเงี้ยมันเหมือนจริงมากๆเหมือนเรากำลังกินอยู่จริงๆนะแล้วทุกคนดู detail ตะเกียบดิแล้วก็เส้นมาม่าแล้วก็มีแผ่นแป้งตรงเนี้ยแล้วก็น้องเนี่ยนั่งสบายขนาดไหนนั่งอยู่ตรงเบาะรองนั่งที่นุ่มๆสิ่งที่เราชอบที่สุดของซีรีส์นี้นะหลังจากแกะมาสี่ตัวก็คือเจ้า Warbie อ่ะมันน่ารักทุกตัวอยู่แล้วมันอ้วนทุกตัวเลยนะแต่สิ่งที่เราชอบมากกว่านั้นก็คือการที่เขาทำ prop ให้น้องอ่ะคือ prop แต่ละตัวมันน่ารักมากๆเลยนะคะมันดูเหมือนกับเขาใส่ใจจริงๆอ่ะมันเป็น detail ที่เราคิดว่าเฮ้ยทำออกมาดีมากๆเลยค่ะ ตัวที่ห้ากันเลยดีกว่าค่ะ ตันพิซซ่านะคะตัวนี้นี่คือเราดูจากการ์ดแก้มมันยุ้ยมากเลยนะทุกคน โอ้โห ทุกคนคือแก้มมันอะคือยิ่งกว่าแบบมันยุ้ยมันย้วยมันจะจนถึงตัว Warbie แล้วนะตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นเจ้า Warbie เนาะสองมือเนี่ยกำลังกินพิซซ่าอย่างอร็ดอร่อยเลยดูได้จากหน้านะแบบกำลังเคี้ยวแบบแก้มตุยเลยนะทุกคนแล้วก็คือชอบกินขนาดไหนอะนั่งอยู่ในถาดเลยอะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าฉันจะกินฉันเป็นคนกินและกินอย่างมีความสุขกินเอาจริงเอาจังนะคะทุกคนดู detail ที่พิซซ่าดิมันมีการไล่สีด้วยนะตรงจากขอบแป้งพิซซ่าเนาะไล่สีแบบอ่อนๆมาเรื่อยๆนะอุ๊ยแล้วก็มีเปปเปอโรนี่ด้วยทุกคนเอ้ยโคตรน่ารักเลยอ่ะตัวเนี้ย ตัวที่หกค่ะทุกคนตัวนี้ดูหนักๆเนาะคาดหวังแม้อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไรตัวนี้ก็คือแน่นอนว่าผิดหวังนะทุกคนเป็น bubble tea นะคะเป็นน้องชานมอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเขย่าได้จริงๆอ่ะคือตอนแรกที่เราดูจากการ์ดเนาะเราคิดว่าไอ้ตัวไข่มุกอ่ะมันน่าจะเหมือนกับว่าขยับไม่ได้อ่ะแต่เนี้ยคือน้องแบบเขย่าได้ด้วยน้องเคลื่อนที่ได้ทุกคนเลือกยากเลยนะว่าจะชอบตัวไหนที่สุดอะ detail ก็ดีทุกตัวนะน่ารักทุกตัวอ้วนทุกตัวตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวเดียวที่ตั้งแต่แกะมาเนาะแล้วน้องมี prop เป็นเหมือนผ้าคลุมนะแล้วก็มีหูกระต่ายขึ้นมาเนาะดูแอบหัวล้านหน่อยเนาะ <laughs> พอใส่เสื้ออย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าเฮ้ยหัวล้านวะทุกคนว่าน้องหัวล้านปะอ่าแล้วน้องก็กำลังจะอ้าปากเลยนะเพื่อกินชานมเออแล้วมีขาจิ๋วๆด้วย ต่อกันเลยนะคะตัวที่เจ็ดทุกคนแกะไปแกะมาลืมนับเลขนะคะเป็นตัวที่ชื่อว่าฟรุตพันนะคะ ทุกคนดูที่ห่วงยางน้องดิ เฮ้ย มันเหมือนห่วงยางจริงๆเลยอะมันมีแบบข้างบนแบบเป็นใสๆเนาะ ข้างล่างก็จะแบบสีเข้มกว่าเนาะ เออ แล้วก็มันๆ ตัวเนี้ยเท่ไปไหนอะใส่แว่นด้วยอะตัวนี้มีพ็อปแว่นอะแล้วก็นอนแบบดื่มแบบ fruit punch เก๋ๆบนห่วงยาง ทุกคนดูตรงนี้ดิเขามี detail หาง เขาไม่ทิ้งหางไปไหนนะ แต่หางเนี่ยมันยังโผล่มาตรงใต้ห่วงยางอีกอะดีมากๆเลยอะตัวนี้อะ ตัวที่แปดทุกคน ดูหนักๆเนาะตัวนี้ก็คือ เฮ้ย มีตัวนี้ด้วยเหรอ ชิมชิปอะหรือเป็นตัวที่ชื่อว่าข้าวเกรียบกุ้งนะ ทุกคนมันคือ secret เหรอ มันคือ secret ปะเนี่ย คือเจ้าตัวเนี้ย มันไม่มีอยู่ตรงที่ข้างกล่องแปดตัวเลยนะ เฮ้ย อุ้ยน้ำตาจะไหลเฮ้ยเราไม่เคยได้ secret เลยอะเราไม่เคยได้เลยสักตัวเดียวอะ เราไปดูมาใหม่แล้วนะเมื่อกี้ คือต้องบอกว่าดีใจเกอร์เลยอะเพราะว่าที่เขาเขียนว่าเก้าดีไซน์อะคือมันนับเจ้าตัวนี้ไปด้วยนะ ถ้าเป็น secret ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะ แสดงว่าก็ยังไม่ได้ secret นึกว่าจะได้ secret ในคลิปนี้แล้วว่าอดเลย อุ๊ยทำไมมันนอนท่าเซ็กซี่ เย้ายวนขนาดนี้ทุกคน ตัวนี้นะก็คือน้องข้าวเกรียบกุ้งเนาะ คือเราก็คิดว่าข้าวเกรียบกุ้งเนี่ยน่าจะเป็นของโปรดของเจ้า Warbie แหละ ดูความ prop เขาดินอนอยู่ในถุงอะ่ะ ฉันจะนอนกินอยู่ท่านี้แหละ และใครจะทำไมกับฉันก็มีถุงข้าวเกรียบนะคะ แล้วก็มีเหมือนเป็นรอยหยักๆเนี้ยเหมือนกับเราฉีกถุงออกมาจริงๆเนาะ เท่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เราว่าเป็น signature ของเจ้า Warbie แหละ ตัวสุดท้ายทุกคนตัวที่เก้าแม้ว่าเมื่อกี้เนี่ยเราจะดีใจเกอร์ไปแล้วนะ แต่เราก็คือยังมีความหวังอยู่ ขอได้ไหมตัวสุดท้ายขอ secret ได้ไหม Warbie ขอได้เปล่าเง่ทุกคนไม่ได้ secret แล้วตัวสุดท้ายก็คือแซนด์วิชนั่นเองค่ะ รอต่อไปนะคะว่าเราจะได้ secret collection ไหนนะคะ เราก็ยังรออยู่นะทุกคน เฮ้ย อุ้ยเป็นแซนด์วิชจริงๆอ่ะ คือเจ้า Warbie กลายเป็นไส้ของแซนด์วิชไปแล้วอ่ะ ก็มีขนมปังเนาะ มีผัก มีมะเขือเทศ แล้ว Warbie ก็กลายเป็นไส้ ตัวนี้ก็น่ารักมากๆ เห็นแล้วหิวเลยอ่ะทุกคน แซนด์วิชเนี้ยมันเหมือนแบบของเล่นที่เราเคยเล่นตอนเด็กนะเล่นขายของอะไรเงี้ย ลงสีอะไรก็ดีนะคะ ตัวนี้หน้าก็อ้วนนะคะ และตัวสุดท้ายของเราก็คือแซนด์วิชค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดกับกล่องสุ่ม WarbieYama Food Series ค่ะ ในฐานะนะที่เราเนี่ยเป็นแฟนคลับน้อง Warbie มาเนิ่นนานนะทุกคนเราก็ขอจัดอันดับสามอันดับที่เราชื่นชอบมากที่สุดจากการแกะในวันนี้นะคะ ตัวแรกที่เราจะให้เป็นอันดับหนึ่งเลยเนี่ยเราให้เป็นน้องคนนี้ที่ชื่อว่าฟุตพันนะที่เราชอบตัวนี้เพราะเรารู้สึกว่าเราชอบท่าทางของ Warbie อ่ะที่นอนอยู่บนห่วงยางนะเหมือนกับนอนชิลๆแบบใส่แว่นแบบ fierce fierce นะแล้วที่ตาเนี่ยเขาถ้ามองด้านข้างเนี่ยมันเห็นดวงตาด้วยนะและที่ชอบมากที่สุดก็คือเราชอบความที่เขาใส่ใจ detail อ่ะอย่างที่แบบถ้าเราพลิกน้องแล้วเราไปดูที่ตรงด้านหลังมันก็เห็นหางน้องอย่างเงี้ยอันดับสองที่เราจะให้เนี่ยเราขอให้เป็นตัวนี้เลยนะคะนั่นก็คือตัวชิมชิปนะคะที่เราก็เข้าใจผิดว่าเป็น secret แต่ความเป็นจริงไม่ใช่นะคะมันเป็นสิ่งที่มันเป็นภาพจำที่เราเห็น Warbie ตั้งแต่ในแอนิเมชันเรื่องชีตเลยอะเขาใส่ใจ detail นะคะแล้วมันเป็น detail ที่ดีอะทำได้ดีก็คือเป็นของโปรดของ Warbie ด้วยนะเขาเก็บกุ้งแล้วก็นอนกินอยู่ในถุงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชื่นชอบตัวนี้เป็นอันดับสองค่ะแล้วอันดับสามที่ต้องเลือกอ่ะคือเลือกยากมากอ่ะทุกคนไม่รู้จะให้ตัวไหนดีนะอันดับสามเราเลยขอให้สองตัวเนี่ยคะแนนเท่ากันนะเจ้าตัวมาม่ากับเจ้าตัวชานมไข่มุกนั่นเองนะคะคือมันเลือกยากจนแบบเราเลือกไม่ได้จริงๆอ่ะคือจริงๆแล้วเราชอบทุกตัวเลยนะตัวนี้ที่เราชอบก็คือมันต้อนรับปีกระต่ายด้วยนะหนึ่งเหตุผลและอีกผลหนึ่งก็คือการที่ตัวไข่มุกอ่ะ มันเขย่าได้ทุกคนคือมันมีเสียงจริงๆอ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ชอบในความรู้สึกพอๆกันนะคะก็คือเจ้าตัวมาม่าคือเราชอบ texture ฝาของมาม่ามันเผยอเปิดขึ้นมานิดนึงอ่ะมันทำให้เรานึกถึงตอนที่เรานั่งกินมาม่าเนาะแล้วเราก็ชอบ detail เล็กๆอย่างตะเกียบเอยนะคะเส้นมาม่าเอยแต่ไม่ใช่ว่าตัวอื่นไม่ชอบนะคือตัวอื่นชอบเหมือนกันเพราะว่าเราเนี่ยก็เป็นแฟนคลับแล้วก็ติดตามมานานมาดูกันที่ภาพรวมนะทุกคนเราเห็นถึงความใส่ใจของศิลปินเนาะเรื่อง prop ต่างๆที่มาอยู่บนตัว Warbie แต่ละตัวเนี่ยเขาไม่ได้มองมันเป็นแค่ prop อะแต่เขาทำให้พวกนี้มันไม่ได้เป็นแค่ชิ้นส่วนเล็กๆแต่มันเป็นส่วนหนึ่งที่เพิ่มความน่ารักของเจ้า Warbie นะคะมากขึ้นไปอีกอะเขาถ่ายทอด character Warbie ได้ดีมากๆนะคะเป็นเจ้าตัวอ้วนๆนะคะสีเหลืองน่ารักแก้มยุ้ยๆแบบนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงดูน้องเนาะเราก็คิดว่าตอนนี้น่าจะยังมีอยู่ก็สามารถไปดูกันได้ที่ River City นะคะหรือจะทักเพจ WarbieYama ไปดูก็ได้นะคะเผื่อน้องเนี่ยยังมีให้จับจองเป็นเจ้าของกันอยู่นะคะและนี่นะคะก็คือทั้งหมดของเราในวันนี้ค่ะถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์นี้ของเรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Sheep and Friends ไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าวันนี้ไปแล้ว บาย